สวัสดีค่ะ นี่เป็นไผ่กิมซุงนะคะ เพิ่งปลูกลงดินได้ประมาณ 4 เดือน นี่ก็เข้าหนาวพอดีนะคะ จะเข้า winter แล้ว เรามาดูกันว่า เขาจะรอดไหม จะรอดหนาวไหม กำลังแตกเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หิมะก็ตกแล้วนะคะ อากาศตอนนี้อยู่ที่ 10 องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูไผ่กันนะคะว่าสภาพเขาเป็นยังไง อันนี้เป็นการทดลองการปลูกไผ่เอเชียนะคะ ไผ่กิมซุงในปีแรกนะคะ ว่าเขาจะรอดหนาวในอากาศ-10หรือเปล่า เพราะว่าไผ่เนี้ยเป็นไผ่ทนแล้งนะคะ แต่เรามาปลูกว่าเขาจะทนหนาวไหม นี่เขาอยู่นี่เองค่ะ เราใช้ถุงนะคะ คลุมอีกชั้นหนึ่งเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำแข็งเกาะไผ่นะคะ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้เลยนะคะ ว่าอีก2 เดือนเรามาดูกันว่า เขาจะเป็นอย่างไรจะรอดไม่รอด คนที่รักไผ่ติดตามชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ